ค่ะวันนี้พี่เจี๊ยมาแชร์เคสเกีย <c oughs> <c oughs> ่ยว <c oughs> กับเคสมะเร็งมะเร็งเออก็ก็มาสรุปมาสรุปให้เคสที่เป็นมะเร็งลำไส้นะคะก็ผู้หญิงที่วัย40ปีเศษแล้วก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ต้องรักษาก็มาเจอตั้งแต่ก่อนรักษาแล้วก็แนะนําไปให้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อไม่ให้ตัวเองนั่งซูดต,ตอนที่เข้าสู่หูการรักษาผลจับวันนั้นมาจะถึงวันนี้7เดือน กับการรับคีโมทั้งหมด12ครั้งผ่านฉลุยไม่เคยถูกปฏิเสธแม้แต่ครั้งเดียวค่าเลือด WBC ไม่เคยต่ำกว่า4,000นี่คือเป็นความมหัศจรรย์ของเซลล์เราที่มีผลรับที่ท ดีเยี่ยมต้องบอกว่าดีเยี่ยมเพราะว่าทํางานมาสิปีก็ยังไม่เคยเจอผู้ป่วยลรคมะเร็งท่านไหนที่ไม่เคยถูกปฏิเสธเลยบ,บางครั้งแม้กระทั่งแม้กระทั่งทานเจลก็ยังมีว่าก็ยังมีว่าถูกเลื่อนบ้างแต่เคสนี้ไม่เคยถูกเรื่อนเลยเพราะฉะนั้นคีโม12ครั้ง แล้วใช้เวลาเจ็ดเดือนเท่ากับเขารับคีโมโดยเฉลี่ยสถิติเดือนละสองครั้งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากซึ่งผู้ป่วยจะต้องแข็งแรงสมบูรณ์มากแล้วเป็นผู้หญิงซึ่งมีความอาจซจันอีกเรื่องหนึ่งก็คือโดยปกติเราจะทราบกันอยู่แล้วว่าขณะรับคีโมคนที่ปวผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเรง็งขณะรับคีโมนั้นโอกาสที่จะมีมีลูกค่อนขางพิยามีประจำเดือนเป็นไปไม่ได้เลย แถมสุขภาพแข็งแรงเนี่ยยากมากแต่เคสนี้ก็คือเขาวก่อนที่แชร์ไปก็มีเรื่องของมีลูกไปแล้วเนาะ,ะที่ทานเจลเราแล้วก็คีโมจบคีโมหกเดือนมีลูกไปแล้วแต่เคสนี้ช่วงระหว่างที่รับคีโมมาเนี่ยในเจ็ดเดือนมีประจําเดือนด้วยซึ่งอันนี้คืออันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความเป็นความหัสจัยนของเจลเราจริงๆซึ่งเนี่ยเป็นเคสซึ่ง อยากจะไปเจอลูกค้าอยากจะไปเจอผู้ป่วยที่จะไปแบบนั่งคุยสัมภาษณ์เองด้วยตัวเองด้วยซ้าเดี๋ยวต้องหาเวลาไปเพอ,อยู่ปาจีนะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เป็นความประทับใจมากแล้ววันนี้ก็คือจบคอร์สแล้ว12ครั้งจบแล้วคุณหมอนัดวันที่14เดือนกุมภาเพื่อจะทำ CT สแกนทำ CT สแกนแล้วก็สองกล้องดูลำไส้ว่าเป็นไงเราแล้วจะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังอีกนะคะแค่นี้พี่เจียมให้เขาทน จะให้ทานทั้งหมด4ตัวเลยก็จะมีอูมิมีฮาร์ดสำคัญมากคือตัวฮาร์ดไม่แพ้อูมิเลยแล้วก็มินเอ็กโซมช่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากช่วงที่มีประจําเดือนเดือนไหนที่มีประจําเดือนค่าเลือดก็ช่วงที่ช่วงที่จะต้องไปหาหมอที่จะต้องไปรับคีโมตอนนั้นเจาะเลือดเลือกก็จะจอบไปนิดนึงจะอยู่ที่ประมาณ4ี่พันกว่าแต่แค่นั้นไม่มีต่ำไปกว่านั้นมีแต่สูงขึ้น4ี่พันกว่าถึง6กพันกว่า นี่คือค่าเลือดของเขาตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมามีความสุขมากค่ะ<ม>ดีใจกับลูกค้าที่เขามีคนรักที่ดีๆแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video